จะแง่ก็เป็นดอกแล้วย่นี่นะ ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีเอซีเมื่อสักครู่ทุกคนเดอ้อสบายดีตอนเทงนะนี่กพะพอดีวันมานหาหน่อไม้ทุกคนมาหาหน่อไม้กับน้องสาวพอดีอันสะพอ,อนคิดได้กินหน่อไม้ไม่ได้กินกระตะหึงแล้วหน่อไม้นะก็เลยส่งน,น้องสาวมาเลาะเบิ่งทุกคนอันนี้ก็ามาหอดแล้วนะโหดบวชหาละเลาะเบิ่งแถวหย้ยได้หรือไม่ได้เด้หน่อไม้กะแต่ติดตามเม่งกันเดียวทุกคนเพราะว่าทรงนี้กะ แบบนอไม้มันเยอะอันนั้นนะทุกคนมันยกเยอะอ้อแล้วผลแยกโตกะแล้วนะมีแต่นอไม้น้ำเหมาอแบบน้ำเหมาออัน,น,นมันอ่อนนะทุกคนนอไม้น้ำเหมาอนะกับใบเบิงกันเบี้ยโน้ตได้หรือไม่ได้กันไ,ไปกันเดี๋ยวบนเท่าน,นี้นะทุกคนเลยนี่น้องสาวก็กมากับซาเบิร์นสบายดีซาเบิร์นสบายดีพี่น้อง ชวนกะหากนเ่ากองนำ้ำทุกคนเสียอายเนี่ยเมื่อน,นี้นะี่ไม่ได้ตั้งใจยุบมาหาทุกคนแบบสุดกับมีแม้นสุดหาหนาไม้แต่ว่ามาเฮิ่มแม่เท่าแล้วก็ขึ้นจะกินแล้วก็โซนนั่นน้องสาวมาหาสุดก็ไม่ได้เต็มใช้ไอมว่แล้วกันจะได้ย่างน้ำนี่ไปเพราะว่าห่าโล่แขมโฮยทุกคนแถวเทิงนี่นม,มันหฮกมันขึ้นไม่ได้ก็เลยได้โล่โฮยไปเย็นขนาดน้ำนะน้ำโฮย ก็ต่มีป่าอะไรนะเย็นน้ำกับไปเตยาอาบอกนี่ต้นไม้นี่นี่นี่แหนงมทุกคนนี่เห็นนะขึ้นเยาแล้วเอาไหมขึ้นเยาาแล้วต้นไม้แหนงมันทุกคนอันนี้นะอ่อนได้แหนงมไหมนะพวกมันหากระเกิดต้วไม้นมอ นี่ทุกคนเห็นนะน่อไม้อันนอขาวมัน่นทรับอ,อันดูมันหากระหากระปุ่งพวกหากระพิมเลยคิดว่ามีมีเลมันก็มีอยู่ฮะเอาก็ได้นันเงียะ mùa băm mình mình cứ khảo đây nha mấy nha Hãy ก้งนี่ก็ได้ข้นเหนาอ่เนาะนเียนี่เต็มกำอันนั้นได้สูงพุบอกมาเองพวกก ກັບທີນີ້ນະຕົ້ມເອົາບ້ອງມັ น้อยสมัยนี้นะพอดีแซ่บเป็นยามนี้นะอ้อน บนนี้ละโกมันหลายมันก็ขึ้นมาตอนหาตอนนั้น,ก,นกุ้งเกาะแล้วขึ้นมานมนก,ากา็มันนี่ก็โกลใหญ่เติ้ลตอนกุ้งกุยขาหลเนาะมาปีนั้นคือมีได้ลายป่ะเนี่ย แหมงมันทุกคนแหงน้อยมันแต่ันชันนะซื้อเลยดีเซ้นคนอดมขากับโปง้งหากระขึ้นนอดขาวมันอือ ไม้มันขึ้นสูงมันเหี่ยวมาแล้วนี่จะดีนะอ่อนแล้วนะไม้นะ้าอันนั้ขึ้นสูงเนาะ ปูหน้าทุกคนมันยูแถวหยอยนี่อันนี้เนี่ยมันมันกับปูนี่นะเอฟอ่ะ ในแถวนี้ทุกคนโกนน้ำไม้หลายๆเนีย่ยไม่บุงสะพอนมากนะมะฮอนนี่ก็ได้เต็มกระยั่งนะตัวนี้นะเขาเอ็ดสุนมั่นแล้วทุกคนเลยส่วนมันต้นเขาทางเมื่อ้วทรงนี่นะหอยบนะนะกองรุ่นนี้บอหอยเรือนนี่เนาะหอยจูบเมื่อนรถมาเอาทุกคนเลยสะพอนเห็นหอยหลายขนาดแถวนี้นะหอยจูบ มือหน้ายัางมางมหอยโดยเฉพาะในหาหนอไม่ว้าลายได้หอยนะอือดำๆย,ย,นะนะย,ยู่หอยนะทุนะกคนว้าจังมือจังมาอ่ำเลยนี่มือใหญ่อยู่หอยนี่อืมลายเนาะลายได้นะจังมือจมมางมทุกเลยไปกินแกงด้วยมันเดือบป้องไว้นะ อัอดำๆยูด้เบ,บิร์นะคะนะฮะมุนาจึงมางมดูนนาเทียวนี้ย่งด้วขอท่านได้าทางพนคิดว่าขอทางมืนอได้เฉยนี่ยังด้วยนุ่ง

你阿姨呢？ งานนี้มันจะอึดแล้วหน่อยหน่อยใหญ่นี่นี่เอยพ่อนี่นิ้วาอนี้ว้าวข้าวหอใหญ่เยทุกคนป้าเป็นมะาด้วตัวี้นี่ทุกคนมีตยอดใหญ่เด้นนี่ ตอนนี้ก็ออกมาทาหารโนมหมแล้วทุกคนจะพ้นมาจิมาหาเก็บมาโทษนะเก็บมาโทษอันมาโทูแก่พอดีนึ่งน,น่นนี่อันนี้ซมือนึ่งนึ่งกินไนมันแล้วก็สิก็บมาที่มันอ่อนถ้ามันมีนะ แต่พอนหากรกี้บ้านมันซื้อนี่ทำมาเบิงน้ำเดียว่ามันสะมีอ่บ้นี่มันทันได้แย่ทุกคนเลยมันดูขังพอดีกินนี่มันท่าด้อันหากระกี้บเี่มันได้หญ่ครับเออมันถเลยเนี่ยซ้ำซ้ำถือเลื้อยนี่น้อยอยู่เลยพอดีอันนั้นพอดีซ้ำ นนี้น่าจะมืดแล้วไปเอาแล้วค่ั้งกุ้งมาพรุดไม่ลายเตอร์ะอันแก่อันอ่อนก็เอาวะพอนสีมืดหนึงอันที่มันแก่นะมาต้มะเลาะไปตั้งกู้งจุดจอันแก้มัเพร้อมทุกคนแก้มัะขิดมื่อเจอตะแกงแล้วไหมแถวนี้นะพอดีอ่ำนะพอดีงามทุกคนพอดีตำมลายเลยหมาก้อนยังน้อยอยู่ ใชน้อนยืก็ไม่จะถึงมันยื้สูงหน่อยอีถึงโอเคก็ถึงแลนะโน่งอันเคิร์มลงมาได้สิ cái nắm mọc nhảy đây này, nó sẽ phun áo ngả mình nó nhào, nhưng nó lại tẩm thân này, nắm cái nấm tận đây, nhào này nè, ngả, à นั่เพชรกันโกลายอยู่บนี้นะมันทันยิ่ง่เไม่เท่านะมันง่าย งงานไม่นอะ้วงพัก,กนนะอันเงียเวเก็บพักสะแง่งหน้าทุกคน,กกนมันจะแกงละไม่พ่อบ่เข้ากับเลืองนะทุกคนกมลมนะพ่อเกี่ยววะ่ แล้วทุกคนสะพอนสิเทาเพิ่งอันเคืองที่เอามาแต่พุ่นนะอาหารน้ำไมนะ้เนาะอันนี้นะี่มาทุ่ก,ก็มาคิดมาทุกอันนี้สะพูนไปหนึ่งคิดดิฟทุนนี้กับตังหา้าทุกคนดูอันถุงยางพุนนะพ่นน้ำไม้นะสะพอนสีมาหาใบาน้ำไม้ให้กินก่อนอันนี้มาโบกจะน,นั่ง เก่งลายไม่มีแค่เก่งกึ่งน้อยครับนั่นเองค่มาโหดแล้วกับพเดียนพเดียวอาบน้ำอาบน้ำเหลวฉันได้มาจะเก่งทำไมมาโมหดทุกคนขั้นค่ายพักฟ้า,า,า,าลายมิดนอกเติมขึ้นเฮ็ดออกผมจำพื้นนี้นะน้ำหมาะตุ๊กแห้ง กาดเย็นเย็นได้ค่ะบ่าอันน้มตุกไม่ฮิดออกบมาเียงสือกระดูกหมูแซบ่ไมไม่ได้กระดูกหมู ล้างมาเนี้ยนะมีได้ผ้าทุกคนโน้มไม้มันน้อยนะเฮาทุบเอาอันเลออันเลอที่มันใหญ่กับผ้าโน่ที่มันใหญ่นะจะเป็นน้อยเฮาก็ทุบเอาพอดีพอแกงไนดะ้แกงลายเพันบุ์ิซเซบ โองมันสูหลายน่ไหมมันเาาโอ้ยอัตหนีดีกว่าเพียงกว่าสีแดงก็คืกดกปาก้ำอีกแงแจงมนยำนี้ก็เป็นแซ่บทุกมันนุ่มไหมมันมันนยามนุ่มบนุ่มหมอมันเซ็บแต่บบดเนาะ มันบ่มีในพองแล้วก็ห้างก็บไปไหนแล้วจมบาบาะมาเว้นนึงกะยังก็ออกตะกี้ตะเลยสิไปห้างคนนี้ในพองมาบ่าบวมมีจมบ่มีอลไรวะว่ามันยังบ่ออกโขลดไปที่ก็ได้จับดอกแล้วแล้วก็จมบาบะในตอนมึงมึงได้เกมเหรอเกมนนั่นนั่นเบื่อในหน้ำหมกแล้วก็ไต่ไข่บ่ไปในน้องเขาเถ้าแล้วก็ไต่ไข่น้องเขาไปเยอะ มาจ่ายไข่ให้ปลาละนี่แล้วทุกคนพอดีน้ำก็ฟดเลยพอดีถ้วยโซดต้มเย็นน้ำมาแก้วบ่อันนี้เราไว้อันนี้ต้มกินได้หน่อยเดียวนึงเป็ดอยากเป็ดเหมือนเดิมเผ็ดไม่ขาด มัน,อ,นอ่อนชื่อตรงอย่างเห,หน่วย,น,ยนุ๊กวนนันนี้เฮากระสิมาผ้ามาโบบทุกคนผ้าเสื้อเก่งมะไมนะเสื้อกะเฮาเสื้อบีเดนไลทุกคน ยายมันจางแล้วเสื้อหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งกนหนงห็หน่วยบ,บางแง่นี่หนุ่บ่มนะสเปิลจีเสื้อหน่วยหนึ่งละยยาเสื้อลายมันมีเสบนะมาบันนี้เฮาสีมาเตรียมจะนั่งทุกคนอันนี้ก็เฮาสีซี่ก้างมันอ้อเพราะว่าเฮาสีเสื้อทั้งขี้นะต่ำนะต่ำม,มุนหมุนต่ำกับข้าวเบอร์มเวิสเติมเดลเลยตอนนี้ก็กะเกมทุกคนเพราะว่ามอนตมไม้เฮาฟุดแล้วนะต่ำบันนี้แล้วก็มีแต่ยินน้ำแล้วก็สเปิลสีปุงเลยกะเกมซี่คนทุกคน ตอนนี้อันมอหม้อไหมกระฟดทุกคนสะพอนาชีเย็นน้ำเย็นน้ำและกระต่ำเนีนั่งแล้วเพรวาะละจังได้ขางหมอ้อจังได้ปุ่งนะตอนนี้กระฟดคักแเล่นตอนนี้คือสิจืดนั่นแหละ ตับมาเพชรดิฟนี่ปนเดียวแล้วกับอัญน,นัน,นาไหมเขาปืน ทำแล้วทุกคนเคิงเขาก็ตํมแล้วล่ะเสร์เลยโค้งอ้าอี่มแล้วเลยเรังคีเลยอ่นนี่นางอ่ะเจอเ้อ มาปรุงเลยนี่ป่ะก็แต่ละโนเนาะพ่ละยังปลาเสื่อนมาโบกก่อนทุกคนมาโบกกระถ้วยหนึ่งน้ำแห้งก็ได้น้ำแห้ง เจออันนี้ก่อนตักสังะงทุคงงกคนเสงะจะเป็นดอกแล้วย่มนี้นะ ล้าทุกคนสีมาตักเลยอันนี้นะ่ะอบปิดตั้งแต่เตมื่อวันนี้ก็แลวเอาเองก็ไมเขียงหน้อาไหมไง่จอ bồ tròn cả mi mà vô từ hết thôi lại nghiêng nắm là sửa không เดี๋ยวเราทุกคนมาเด้อกินข้าวเฉพอนข้าวแรงแก่งน้วไม้กับอุป็ด